พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Ragmon Marble Go เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวเกมเศรษฐีนั่นแหละครับ แต่ว่าจะมีตัวละครน่ารักน่ารักอย่างเช่น monster ของเกม Ragnarok เข้าไปด้วย และ monster เหล่านี้เราสามารถอัปเกรดแล้วก็เลื่อนคลาสให้มันได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักดาบ อาโค นักธนู โจร พ่อค้า นักเวท เรียกได้ว่าคลาส1 Ragnarok มาครบเลย ส่วนโหมดการเล่นของเกมนี้จะมีทั้งหมด 5 โหมดด้วยกันนะครับผม 2 โหมดแรกนี่จะเล่นคล้ายกันครับ โหมดที่ 2 นี่ใช้ได้แต่ polling แต่โหมดแรกเนี่ยจะใช้ใครก็ได้นะครับ ส่วนโหมดที่ 3 เนี่ยจะเป็นการต่อสู้กับบอสครับ ก็คือจะเป็น co-op นั่นแหละครับ 3 คนนะ เราต้องช่วยกันซื้อเมืองเพื่อที่จะทำให้โอซิริสมันล้มละลายให้ได้ กิจกรรมที่ 4 จะเป็น dungeon ประจำวันนะครับ อันนี้จะเอาไว้ฟาร์มหาของไว้ใช้ในการเลื่อนขั้นให้กับ monster หรือว่าเปลี่ยนอาชีพนั่นแหละส่วน Ragmon Land เนี่ยมันจะอารมณ์คล้ายๆประมาณ Pirate Coin อ่ะก็คือเราจะต้องทำการทอยเต่าใช่ไหมได้รับรางวัลมาก็เอาไปสร้างเมืองได้รวมไปถึงการไปปล้นผู้เล่นอื่นอะไรเงี้ยแต่มันไปปล้นได้แบบสุ่มๆนะไม่สามารถเจาะจงเป้าหมายได้ส่วนวิธีเล่นกับเพื่อนนะครับท่านผู้ชมลองเลือกสักกิจกรรมหนึ่งดูก่อนแล้วดูด้านซ้ายอ่ะว่ามันสามารถชวนเพื่อนมาได้ไหมถ้าชวนได้ก็แสดงว่ากิจกรรมนั้นเล่นได้ถ้าชวนไม่ได้ก็รู้กันนะว่ามันไม่ได้นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตโหมดนี้ให้ดูเลยก็คือโหมดคลาสสิกนะครับซึ่งในโหมดนี้เนี่ยมันก็เล่นแบบทั่วไปนั่นแหละแต่มันสามารถกำหนดรูปแบบได้ด้วยว่าจะเล่นแบบแข่ง3คนเป็น free for all หรือว่าแบ่งทีมกัน 2-2 นะฮะหรือว่าเราจะกระชับมิตรไม่ได้มีเรื่องของการเดิมพันเสียตังอะไรอย่างนั้นหรือเราอยากจะลงเงินเดิมพันที่มันแรงๆกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ซึ่งเงินเดิมพันของเราเนี่ยทุกคนจะได้มาประมาณ11ล้านมั้งที่เป็นรูปแบงค์แบบนี้นะมันจะเอาไว้ใช้ในการเล่นในกิจกรรมนี้นั่นเองครับถ้าเกิดว่าหมดเนี่ยเราสามารถเอาเงินในเกมไปซื้อได้นะครับเงินในเกมจะเป็นเหรียญเงินแบบนี้นะครับได้จากกิจกรรมต่างๆนั่นแหละมันจะมีแจกเป็นระยะระยะแล้วดูด้านซ้ายของหน้าจอก็ได้มันจะมีกิจกรรมเพียบเลยพวกนี้เนี่ยแหละครับมันจะแจกของฟรีค่อนข้างเยอะอย่าลืมไปเช็คด้วยเอาล่ะมาดูซิว่าใครจะได้ลงเป็นลำดับที่1นะครับโอเคผมครับเบอร์1จ้า เอาล่ะผมพยายามจะยึด2ฝั่งเนี้ยเป็นหลักเพราะว่าผมมีการสนับสนุนเยอะเดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันมันมีการสนับสนุนการสร้างเมืองด้วยแล้วก็เห็นเมื่อกี้ไหมที่เขาจะมีการนำเสนอว่าเมืองไหนจะได้รับโบนัสพยายามที่จะไปลงช่องนั้นก่อนเบอร์1ลงไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวผมจะพยายามไปลงแบบ ทอยมันเป็นเลขคู่ก่อนแล้วกันอะ โอเคได้2ถ้าเกิดเราทอยได้ double เนี่ยเราก็จะทอยได้อีกนะครับโอเคอันนี้ยึดเมืองไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีการก่อสร้างด้วยอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสุ่มๆแล้วก็ถ้าเรามีการ์ดสนับสนุนเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราจะสร้างได้ดีขึ้นเปอร์เซ็นต์มากขึ้นด้วยนั่นเองโอ้โหขาดไปช่องเดียวจะได้ช่องโบนัสแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะคราวนี้ก็จะเป็น turn ของศัตรูนะครับถ้าเกิดเห็นผมตัดฉากก็ไม่ต้องตกใจนะครับบางทีมันรอนานไงแต่พูดถึงเกมเนี้ยมันรอไม่นานอะไรขนาดนั้นนะแป๊บๆมันก็ถึง turn ของเราแล้วอะแล้วเราไม่ต้องเล่นก็ได้นะปล่อยจอยได้เลยนะครับตัวเกมจะเล่นให้แบบอัตโนมัติอันนี้โคตรชอบเลยอะ โอเคโอ้โหทอยได้11ไปลงไหนเนี่ยปารีสโอเค ยึดเลยจ้า 42% โอเคโอเค พยายามทอย double ให้ได้เยอะๆนะฮะถ้าเป็นไปได้นะ โอเคทีนี้ level skill ผมเต็มด้านขวาล่างเห็นไหมครับผมก็จะเลือกการ์ดได้นะครับว่าจะเอาการ์ดใบไหนดี ค่าผ่านทางแล้วกันนะ ตอนนี้คือเพิ่งเริ่มไงเดี๋ยวเราค่อยไปใช้การ์ดโหดๆทีหลังนะครับเอาละผมก็ค่อยๆทอยแล้วกัน5ไม่ได้ double ไม่เป็นไร ยึดไปครับ
Will be expensive.
ได้ที่บราซิลเนาะได้ที่บราซิล เมื่อกี้อาจจะลืมพูดด้านซ้ายไปตรงนี้คือเหมือนกับที่เหมือนคุกอะถ้าเกิดเราลงไปแล้วต้องจ่ายเงินเพื่อออกมาหรือไม่ก็ต้องทอยให้ได้เลขคู่ถึงจะออกมาประมาณนั้นนะประมาณนั้นแล้วก็จะมีมินิเกมต่างๆด้วยเช่นเป่ายิงฉุบอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันไม่รู้รอบนี้จะเจอหรือเปล่า
Buy.
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขายึดโซไปแล้วเหรอโอ้โหผมโคตรอยากได้โซเลยผมต้องยึดโซจากเขาให้ได้ โอ้โหได้3
Nice control.
เอาโทรันโตไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคก่อสร้าง 60% quest บรรลุแล้วquest เนี่ยเราดูได้ที่ด้านซ้ายนะครับมันจะมีโบนัสอยู่นะครับแนะนำว่าถ้าว่างให้อ่านด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าเมื่อยึดครองประเทศค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น2เท่าผมต้องไปดูคราฟคูนกับเม็กซิโกซิตี้นะฮะนี่ไงคราฟคูนเขามีธงปักไว้ให้เลยนะครับผมควรจะยึด2จุดนี้นะฮะโอเคไม่มีปัญหาโอเคถึง turn ของผมแล้วนะครับผมว่าผมต้องรีบไปเอาคราฟคูนก่อนดีกว่าไปเปลี่ยนแผนละตอนแรกจะยึดแถวนี้โอ้โหทำไมได้แต่5เนี่ย ถามจริง
Salary.
แล้วก็ไปตกของใครก็ไม่รู้ ยึดคืนเลยยึดคืนซื้อเลย
Buy or not to buy.
ตกแรกๆอ่ะดีครับไม่เป็นไรตกหลังๆบอกเลยแทบล้มละลายโอ้โหดูเป็นไง เรียงกัน3อันครับได้คะแนนเพิ่มเลย
Escape success.
เฮ้ยเกือบโดนคราฟคูนผมเล็งคราฟคูนอยู่กับเม็กซิโกซิตี้ โอ้ทอยได้ double อันนี้ไปเป่ายิงฉุบครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรถ้าแพ้ก็เสียตังค์ถ้าชนะก็ได้ตังค์เท่านั้นเองครับนี่ไงเรียบร้อยเลยแพ้เลย <laughs> skill เต็มอีกแล้วเอาอะไรดีเนี่ยค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมแล้วกัน กอบลินยิงธนูไปจ้า คราวนี้ผมต้องลงคราฟคูนนะครับ แต่ว่า ผมก็ทอยไปไม่ได้12อยู่ดีเนาะงั้นก็ทอยน้อยๆไปก่อนละกันยึดเลนแรกลายเขาเรียกว่าลายแรกโอ้โหเดี๋ยวนะ
9.
ผมว่าผมทอยแบบเบาๆไม่ใช่เหรอวะไปตกบาหลีของคนอื่นเฉย <laughs> ไม่เป็นไรยึดมาซื้อไปเลย โอเคได้ค่าผ่านทางคูณ2ครับยึดมา3เมือง เป้าหมายผมตอนนี้คือการยึดคราฟคูนให้ได้นะฮะ หรือไม่ก็เม็กซิโกซิตี้2ทางนี้เท่านั้นครับอุ้ย ได้ค่าผ่านทางกระจุยกระจายเลยอะเยี่ยมไปเลยครับ โอเค ไม่ตกของผมก็ดีครับช่วงแรกอย่าตกของผมเด็ดขาดผมจะเก็บเมืองไว้เยอะๆอุ้ยมันเอาคราฟคูณไปแล้วเวรกรรมต้องไปยึดคืนต้องไปยึดคืน ค่าผ่านทางเพิ่ม ขึ้นอีก
Roll a dice.
ต้องลงเบอร์7นะครับเบอร์7เบอร์7ลองดู7โอ้โห9อ่ะ
9.
<laughs> remote build อ่ะอันนี้คือมันจะสุ่มอัปเกรดเมืองให้เรานะครับก็ตอนแรกผมนึกว่าจะเลือกได้อ๋อเลือกไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ มาตกของผ
All to me.
ม โดนไปดิโดนไปดิ
Not to buy.
แต่ว่าเขาซื้อที่เราซะอย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแบ่งปันกันไปแบ่งปันกันไปคราวนี้ผมไม่ลง4ก็ลง7นะครับเดี๋ยวผมทอยเล็กๆน้อยๆก่อนกันละกันค่อยๆไปโอ้โห
10.
10
Double.
แต่ว่าได้ double ฮะ
Please handle my cash.
ไปตกเมืองของสีเขียวไม่เป็นไรครับซื้อ
To buy or not to buy?
คืนมาเลยกันละกันเพราะว่างบการเงินของเรายังเป็นบวกอยู่ครับผม เอาแล้วเมื่อกี้ก่อสร้างมันสุ่มขึ้นมาใช่ไหมได้การ์ดใบเดียวกันคราวนี้เลือกได้อีกว่าจะอัปเกรดเมืองไหน อันไหนเดี๋ยววะอันนี้แล้วกันอ่ะจัดไป ไม่รู้จะอัพอะไรโอ้โหค่าผ่านทางคูณ3ไปแล้วดิโอ้โหอย่างโหด
Roll a dice.
คราวนี้ผมเลือกการ์ดบาโฟเลยค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น 150% บอกเลยว่ายับแน่นอนใครตกเมืองผมตอนนี้แต่ก็ต้องเลือกอยู่ดีเนาะว่าจะเป็นเมืองไหนอันนี้ละกันนิวยอร์ก เอาเลย ใครลงนิวยอร์ก
Roll a dice.
เอาให้ร้องไห้กันไปเลย คราวนี้ ลงตรงไหนดีวะเนี่ยลงแบบไกลๆไปแล้วกันนะทอยใกล้ได้ไกลทุกทีเลยคราวนี้ทอยไกลดูดิโอเคทอยไกลได้ไกลเหมือนเดิมแล้วไปติดคุกอีก
My salary.
<laughs> เวรกรรมเศร้าเลยคราวนี้ติดคุกซะอย่างนั้น อ้าวมีเพื่อนมาติดด้วย
10. My salary.
อ้าวมาติดกัน3คนเลย <laughs> เป็นกรรม
Congrats.
สุดๆผมเลือกที่จะจ่ายตังค์แล้วกันนะครับเพื่อที่จะออกไปเพราะผมดูทรงแล้วผมทอยไม่ค่อยได้
I'll take.
double เลย นี่ไงต้องให้บ่นโอเคได้ buff ครับค่าผ่านทางเพิ่ม
Go up. More
จัดไป
Hold up.
บอกเลยว่าตอนนี้ใครตกนิวยอร์กนี่ร้องไห้แน่นอนครับล้มละลายได้เลย
3. Success.
มาตกบาหลีของผมเรียบร้อยล้มละลายเปล่า ล้มละลายเรียบร้อยเลยทีเดียว <laughs> ตกบาหลีบาหลีเป็นเมืองโบนัสด้วยเนาะมันมีออร่าอยู่นะ
Will be expensive.
ตอนนี้ก็แข่งกันเหลือแค่2คนเท่านั้นครับ ไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับอ้าวแล้วตอนนี้เนื่องจากเล่นมาหลาย turn แล้วทำให้ค่าที่มันแพงขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ผมจะต้องไปลงที่ เบาๆแล้วกันค่อยๆทอยเบาๆ7เบาตรงไหนเนี่ยแต่ก็ลงเมืองเปล่าครับดีครับผมจะได้ซื้อเพิ่มเหลือเม็กซิโกซิตี้นี่แหละต้องลงให้ได้อุ้ยเดี๋ยวนะผมเลือก
7.
debuff ได้นี่หว่างั้นเดี๋ยวผมก็ไปลดไทเปของฝั่งตรงข้ามกันแล้วกันเนาะค่าผ่านทางจะได้ถูกลง และผมจะบอกว่าหลังจากนี้ครับทั้งสองฝ่ายไม่ได้ตกที่ของคนอื่นอีกเลยครับเป็นอย่างเงี้ยไปจนจบเกมเลยคือเกมเนี้ยมันไม่ได้เล่นได้ตลอดยาวๆนะครับมันจะมีจำนวน turn อยู่ด้วยมันจะเขียนอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมนั่นแหละถ้าเกิดตรงนี้หมดเมื่อไหร่ก็คือจบจะดูว่าใครมีเงินเยอะกว่าก็จะชนะไปนั่นเองครับ
Game set.
โอเคทีนี้เราไปดูกิจกรรมอื่นกันบ้างดีกว่าครับแต่ขอสรุปคร่าวๆนะไม่ได้เล่นให้ดูนานๆเหมือนเมื่อกี้นะครับถ้าเป็นอันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่าเล่นได้แต่โพลิงนะครับทีนี้เรามาดูโอซิริสกันบ้างดีกว่า ในกิจกรรมนี้พวกเราจะเป็นฝ่ายเดียวกันหมดเลยนะครับก็คือใครก็ตามเนี่ยไปยึดจุดก็จะได้เป็นพื้นที่สีฟ้าหมดนะครับและโอซิริสเนี่ยจะเริ่มปรากฏตัวมาใน turn ที่2นะครับและเขาก็จะมีการใช้คำสาปนะครับลดตังเราเอยเสกให้เราเป็นมัมมี่เอยนู่นนั่นเนี่ยพูดง่ายๆคือคอยป่วนเรานั่นเองนะครับสำหรับคนที่โดนสาปให้กลายเป็นมัมมี่นะครับจะต้องไปลงช่องนี้นะที่เป็นโพลิ่งที่เขารักษานี่แหละครับเราถึงจะหายเป็นมัมมี่นั่นเองครับก็อาจจะยากหน่อยอะเนาะ แล้วเราจะจัดการโอซิริสได้ยังไงใช่ไหมครับเวลาที่โอซิริสเขาเดินมาตกช่องที่เป็นเมืองของพวกเราครับเขาก็จะเสียเลือดลงไปนั่นเองครับซึ่งมันก็จะเสียตามค่าที่นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเราจะเป็นต้องยึดเมืองให้ได้มากที่สุดแล้วก็พัฒนาให้มันไปได้ไกลที่สุดนั่นเองนะครับอ๋อและอีกอย่างหนึ่งเลยคือเวลาโอซิริสมาตกที่เมืองเราเนี่ยมันจะยึดเมืองเราคืนทำให้เราต้องคอยไปซื้อเมืองใหม่เรื่อยๆนั่นเองครับ หลายคนอาจจะคิดว่าโหแล้วแบบนี้เมื่อไหร่โอซิริสจะตายใช่ไหมครับผมจะบอกว่าเดี๋ยวเราเล่นไป turn หลังๆอ่ะค่าที่ของเมืองเรามันจะแพงมากไงครับโอซิริสตกทีเลือดหายไปครึ่งหลอดก็มีนะ ส่วนกิจกรรมต่อมา dungeon ประจำวันกิจกรรมเนี้มันจะมาตามวันนะครับแต่ละวันก็จะมี2อาชีพเนาะและมีระดับความยากด้วยและวันหนึ่งลงได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับอย่าลืมมาใช้โควต้าให้หมดนะในโหมดนี้เนี่ยเขาจะมีลูกเต๋ามาให้เราเลือกเลยว่าเราจะลงช่องไหนหรือว่าเราจะแทงสูงแทงต่ำแทงเลขคู่เลขคี่และมีการโจมตีด้วยคือเราต้องโจมตีให้บอสมันตายให้ได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเล่นช่วงแรกอาจจะยังไม่มีการโจมตีก็ไม่ต้องตกใจนะเราต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับหรือไม่ก็ทอยเต่าให้มันเป็นลงที่รูปดาบก็ได้ครับอันนี้ผมจะลงรูปดาบได้ไหมเอาได้พอดีเลยทอยเลข6ไป สร้างความเสียหายให้บาโฟได้อีกเล็กน้อยก็ยังดีครับ นี่แน่เลื่อนมาเหลือแค่45เท่านั้นครับผมต้องลงรูปดาบอีกรอบหนึ่งนะเพื่อปิดฉากครับไม่บันก็ผมนี่แหละจะตายแต่ว่าผมดันมีแค่ลูกเต๋าเลข1เท่านั้นน่ะอ่ะก็ลองดูแล้วกันว่ามันโดดเด้งไปไหนถ้าเด้งไปที่ดาบนี่จะขอบคุณมากถอยหลังไป2ช่องเหรอถอยหลังตรงไหนเนี่ยมันมาฝั่งนี้ชัดๆโอเคอันนี้ผมอาจจะเข้าใจผิดเองแน่นึกว่ามันจะถอยหลังครับอุ้ยโดนมาโฟโจมตีอีกลด20เอาล่ะคราวนี้ดูสิอ้าวชนะแล้วนี่เพราะว่าการโจมตีมาพอดีเรียกได้ว่าโชคดีสุดๆครับเกือบจะแพ้แล้วเหมือนกัน ส่วนกิจกรรมสุดท้าย Ragmon Land ก็เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ครับอารมณ์ประมาณ Pirate Coin ครับผมก็มีลูกเต๋าเท่าไหร่ก็ทำการทอยไปเลยกันละกันเดี๋ยวผมจะทอยอัตโนมัตินะครับคือกดค้างไว้ได้นะฮะแล้วก็แล้วแต่ดวงเลยว่าจะไปลงช่องไหนนะครับลงช่องที่ได้ตังค์ใช่ไหมลงช่องที่เสียตังค์แต่ถ้าเกิดว่าจะไปปล้นคนอื่นเนี่ยมันจะต้องไปลงช่องที่เป็นรูปโพลิงนะครับเนี่ยเหมือนกับเราเดินทางไปปล้นคนอื่นไงไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่าในคลิปนี้เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ นี่ไงลงพอดีปุ๊บก็จะมีการไปปล้นคนอื่นแบบสุ่มๆนั่นเองครับเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะไปโจมตีจุดไหนนะครับแต่อาจจะไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขาอาจจะมีโล่ป้องกันอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองอันนี้แล้วกันเลเวล2กดให้มันถูกคูณ2โอ้โหเป็นกรรมกดไม่โดนครับ ได้ไหม ได้ตังค์มาครับผม ทีนี้พอเรามีเงินแล้วเราก็ไปที่ระบบเมืองได้ที่ด้านซ้ายล่าง แล้วก็ดูด้านขวาครับมันจะมีรายชื่อเมืองให้เราสร้างอยู่นะครับก็กดสร้างไปเลยก็ได้นะครับโอเคเมื่อเราสร้างครบทุกรายการแล้วก็สามารถอัพเลเวลให้กับมันได้ด้วยเนาะ พอเราอัปเกรดเมืองนะครับมันจะมีการอัปเกรดที่ดินในนี้ให้เราด้วยนะครับก็จะทำให้เวลาเราเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยได้รับรางวัลที่มันมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับโอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของการเปิดกาชาปองกันดีกว่าครับก็แนะนำให้ไปรับของรางวัลด้านซ้ายให้หมดก่อนนะครับผมกาชาปองเนี่ยจะอยู่ที่ร้านค้าอัญเชิญด้านล่างครับในตอนนี้ก็จะมีตู้ของบาโฟเมตนะครับการันตีที่100 โลด้วยนะครับอัญเชิญ10ใบใช้ 1,000 เพชรนะครับผมแล้วก็จะมีตู้ SSR อันนี้แก๊งมูนไลท์จะเหมือนกับโค้ชเบต้ารอบที่แล้วนะครับตอนนั้นเขาแจกฟรีมาให้ใช้ด้วยนะฮะส่วนนี้เป็นตู้ปกติทั่วไปนะครับมีโอกาสได้ Dark Lord ด้วยนะครับผมแต่จริงๆมันก็ได้ทั่วๆไปนั่นแหละเนาะแล้วก็จะมีอัญเชิญทั่วไปอันนี้เนี่ยจะใช้เงินในเกมนะครับที่เป็นเหรียญโพลิงสีเงินนั่นแหละครับผมแล้วก็จะมีพวกการสุ่มการ์ดถ้าเกิดเราสะสมการ์ดพวกนี้ได้ครบจะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับมันจะบวกความสามารถให้เราตามลายเลยครับผมส่วนอันสุดท้ายเป็นอัญเชิญทั่วไปนะครับก็จะเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันใช้เงินในเกมนั่นแหละครับอัตรามันอาจจะต่ำกว่าเมื่อกี้ไปสักเล็กน้อยเนาะแล้วตรงนี้ไม่มีการระดับ UR ด้วยถ้าเป็นตู้เมื่อกี้เนี่ยมันมีระดับ UR อยู่ด้วยนะครับ ถ้างั้นผมมาเปิดหาบาโฟเมตเลยกันละกันนะครับอัตราที่จะได้บาโฟเมตคือ 0.1 นะครับ Dark Lord ก็มีอะไรก็มีนะครับผมโอเคอ่ะลุยเลยดูซิว่าจะได้กับเขาไหม เป็นไงครับบรรยากาศการเปิดกาชาปองเอามูลไลท์มาเลยฮะน่ารักดี โอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะเค็มๆนะฮะมีแค่สีเขียวกับสีฟ้า นั่นไงล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดแบบต่อเนื่องเลยกันแล้วกันนะครับ skip เลยแล้วกันนะครับแอนิเมชันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเฮ้ยมีลูกสีดำด้วยเหรอเนี่ยถามจริง อ๋อเป็นอาวุธโอเคเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนอาชีพเนาะเปิดอีกสักรอบ2รอบนะฮะมับโอ้โห ซ้ำๆกันรัวๆเลยครับผมไม่เป็นไรเปิดอีกรอบนึงมาโอ้โห เปิดให้การันตีบาโฟเลยดีไหมเนี่ยอีกนิดเดียวเนี่ย เปิดต่อ โอ้โห ถามจริงมันมีอย่างอื่นบ้างไหมเนี่ย SSR ยังไม่เห็นเลย 10% จริงปะเนี่ย อ๋อผมไปได้พวกไอเทมเปลี่ยนอาชีพไงพวก 10% อ่ะแล้วดูดิบาโฟใกล้ได้ยังน่าจะเปิดอีกรอบ2รอบก็ได้ละงั้นเปิดไปให้หมดเลยกันนะ โอ้โหรอบนี้สีดำล่อไปทั้ง3อันเลยฮะ รอบนี้ดูยังไง อุ้ยมาแล้วสีทองเปิดดูนี่สีทองคืออะไรมับ บาโฟครับผมล่อสักการันตีสุดหลอดเลยครับผม100 โลนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปสุ่มไอ้นี่ต่อดีกว่าเป็นการ์ดเขาเรียกว่าอะไรนะการ์ดก่อสร้างโอเคสุ่มเลยสัก 3-4 รอบยังมีเพชรเหลือนะครับรอบนี้เป็นแมวเฉยเลยไม่เป็นไรโอ้โหเขียวอีกแล้ว <laughs> มีสีน้ำเงินมาใบหนึ่งต่อ โอ้โห คือแบบ สุดๆอะครับ โอ้โห ขออีกทีนึงแล้วกันเพชรยังเหลือขออีกทีขออีกที โอ้โห แหมก็เค็มๆไปครับตัวลูกเต๋าเนี่ยมันสามารถไปซื้อได้ที่ร้านค้านะครับคือไม่มีให้เปิดกาชาปองอ่ะแล้วราคาแค่ 1,000 เหรียญก็คือเหรียญที่เราหาได้ในเกมนั่นแหละนะครับหรือไม่ก็ใช้เพชรซื้อเลยก็ได้ครับผม ทีนี้ขอพูดถึงเรื่องจัดทีมนิดนึงกันละกันครับเราจะกดที่คำสั่งจัดวางด้านซ้ายล่างก็ได้ครับหรือว่าเวลาท่านผู้ชมก่อนจะไปต่อสู้อะครับหมายถึงไปเล่นทอยเต๋าเกมเศรษฐีกันนะมันจะมีให้จัดอยู่ด้านล่างตรงนี้อยู่แล้วเห็นไหมครับจะเอาใครเข้าใครออกก็เต็มที่เลยแล้วก็พยายามดูหัวหน้าด้วยนะครับว่าหัวหน้าคนนี้เขามีความสามารถอะไรแล้วก็การ์ดแต่ละใบเนี่ยเขามีความสามารถด้วยนะเราลองแตะดูก็ได้เนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าจะทำให้ค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น 50% แบบสุ่มเมือง และช่องสุดท้ายก็จะเป็นลูกเต๋านั่นเองครับตอนนี้ผมใช้ลูกเต๋าของโลลิลูลิครับก็น่ารักดีเมื่อจัดทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดคำสั่งแว่นขยายหรือรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับเขาจะมีบอกเลยว่าทีมที่เราจัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่ามันยิ่งไปด้านขวาเยอะก็คือจะยิ่งดีนะครับอย่างเช่นที่สำคัญในช่วงแรกก็คือควบคุมลูกเต๋าครับมันจะทำให้เราแบบทอยดีอ่ะเช่นเราบอกว่าอยากจะทอยให้ได้ 10 ถึง 12 มันก็จะเป็นแบบนั้นบ่อยแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นอ่ะอันนี้บอกเลยว่าสุ่มลูกเดียวครับเพราะว่าค่านี้มันยังไม่สูงมากพอส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมอยากได้แต่ผมยังไม่ปลดล็อกก็คือประหยัดค่าผ่านทางนั่นเองครับเวลาไปตกเมืองชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่ต้องเสียเงินเยอะมากครับรวมไปถึงเวลาเราซื้อต่ออะไรเงี้ยจะได้ใช้เงินที่มันถูกลงนั่นเองครับได้ตัวละครแล้วก็ไปที่ระบบคลังได้เลยนะครับแล้วก็ไปดูซิว่าบาโฟเมตเราอยู่ไหนโอ้โหอันนี้ผมกดเรียงก่อนดีกว่าเรียงจากระดับมากไปน้อยนะครับบาโฟจะได้ขึ้นมาเป็นอันดับแรกนะครับผมอัปเกรดได้เลยเนาะเวลาอัปเกรดก็ใช้ไอเทมหน้าตาประมาณนี้ครับได้จากการเล่นอยู่แล้วนะก็อัปเกรดให้เต็มเวล10ไปเลยกันละกันนะครับจะได้พาไปเปลี่ยนอาชีพ พอเลเวล10แล้วเนี่ยให้มาที่วิหารนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถเอาตัวละครไปเปลี่ยนอาชีพได้นั่นเองก็จะเหมือนกับใน Ragnarok เลยนะครับก็จะมีทั้งหมด6อาชีพด้วยกันเนาะอาชีพแรกเลยคือเป็นนักดาบนะครับอาชีพที่2ก็เป็นอาโคใช่ป่ะก็คือสายสนับสนุนอาชีพที่3คือนักธนูอาชีพที่4คือโจรนะครับอาชีพที่5คือพ่อค้าและอาชีพสุดท้ายคือนักเวทซึ่งนอกจากรูปลักษณ์ที่มันจะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย skill ของเขาก็จะไม่เหมือนกันอีกด้วยเพราะฉะนั้นศึกษาให้ดีก่อนที่จะเลือกนะครับส่วนที่ผมชอบที่สุดในนี้จะเป็นโจรครับเพราะว่ามันจะเพิ่มค่าผ่านทางเมืองของเรา 100% เป็นเวลา2 turn แต่จุดอ่อนอย่างใหญ่หลวงเลยคือถ้าศัตรูมันไม่มาตกในเมืองเรามันก็ไม่มีประโยชน์เลยเนาะที่ผมชอบรองลงมาจะเป็นพ่อค้าครับเพราะว่าเราสามารถย้ายไปที่ช่องท่องเที่ยวได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มโบนัสระดับก่อสร้าง5เป็นเวลา1 turn นะครับแต่ว่าใช้ 10% ของเซนีเริ่มต้นของเราด้วยนะครับแต่อย่าลืมว่าการไปออกที่ช่องท่องเที่ยวเนี่ยจะทำให้ turn ต่อไปเราเดินไปลงช่องไหนก็ได้ครับจะได้สร้างเมืองได้เลย หลายคนอาจสงสัยว่าถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ skill การเปลี่ยนอาชีพจะเหมือนกันไหมผมจะบอกว่ามันอยู่ในหมวดเดียวกันดีกว่าแต่ว่ามันอาจจะบวกไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นน้องกระต่ายถ้าเป็นโจรเนี่ยก็จะได้รับค่าผ่านทางเมืองเพิ่มขึ้น 25% เป็นเวลา1 turn เห็นไหมสู้บาโฟไม่ได้เลยบาโฟ 100% ทีนี้เรากลับมาที่คลังนะครับ เพราะว่าคลังของเราเนี่ยสามารถอัปเกรดลูกเต๋าได้ด้วยดูด้านซ้ายเห็นไหมก็แนะนำว่าพยายามอัปเกรดให้ถึงเลเวล 21 เพราะว่ามันจะปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมทั้ง 3 รายการเลยนะครับ อันที่ 2 รู้สึกเลเวล 11 มั้งก็จะปลด แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เจ้านี่จริงๆนะครับ อัพให้เต็มเลเวล 30 ไปเลยก็ได้ครับ ส่วนต่อมาก็คือการ์ดก่อสร้างที่เราไปเปิดกันก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ คือถ้าเกิดเราสะสมครบแบบนี้เนี่ยมันจะได้รับ buff โบนัสด้วยนะ แล้วแต่ละใบเนี่ยมันก็มีโบนัสของมันนะครับ แล้วโบนัสคืออะไรใช่ป่ะ มันคือการก่อสร้างนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เวลาเราสุ่มสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง แต่ท่านผู้ชมก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าการ์ดที่เรามีเนี่ยเขาไปบวกความสามารถให้เมืองไหนนะครับเอาล่ะก่อนจากลากันไปนะครับ เราไปดูการตั้งค่ากันดีกว่า ก็อยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นปุ่มฟันเฟืองนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าเกมนี้เขามีภาษาไทยด้วยนะครับ ผมก็เล่นเป็นภาษาไทยมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะเนาะแล้วเรื่องของ ID เนี่ยเขาบังคับล็อกอินมากับ Google อยู่แล้วนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องล็อกอินก็ลองมาเช็คแถวนี้ดูกันละกันเนาะ